เวลาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ทุ่มสิบห้าแล้ว ไม่อยากกลับเลย
เฮ้ยบอกเขาเปิดห้องคาราโอเกะได้สิ
อาหารอร่อยไหมครับ
อาหารอร่อยครับทุกคนเป็นมิตร
โอ้พูดให้ดีใจเลย ครับวันนี้เราก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมเยบอมจ๊กมกนะครับ เราอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาสู่ความเป็นมิตรภาพนะครับ ซึ่งมิตรภาพเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความเป็นเขาเรียกว่า เพื่อนพี่น้องและครอบครัว ผมมาทำการเปิดมิตรภาพตรงนี้เพื่อสร้างผลประโยชน์โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่มายิงตรงเกี่ยวกับผลประโยชน์โดยตรง นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านโพทะเลหรือร้านลุงพลไม่ใช่ลุงพลที่อยู่ทางนู้นนะ อยู่อีกที่หนึ่งนะอันนี้ร้านลุงพลโพทะเลบางปูขอยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวเราขอทำการนะครับให้รายงานตัวทีละท่าน อ่ารายงานธุรกิจตัวเองแล้วก็ ในส่วนของเป็นตำแหน่งของตัวเองด้วยผมขออนุญาตอาจารย์ทำก่อนเลย
ก็สวัสดีครับผม เรียกกันว่าอาจารย์ธรรมนะครับโดยอาชีพก็เป็นโค้ชอาจารย์โค้ชที่ปรึกษากลยุทธ์การตลาดและการสร้างแบรนด์นะครับ วิชาชีพทำการตลาดโดยตรงนะครับก็ประสบการณ์ก็ดูหน้านะหน้าเราก็เกินสามสิบปีแล้วนะครับ รับงานเป็นงานอิสระจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มี ทำงานกับภาครัฐด้วยของสสวในนามกระทรวง พาณิชย์นะครับก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์ เอส เอ็ม อี Coach อันนี้เป็นเป็นงานที่คล้ายๆช่วยเหลือสังคมเนาะ แต่จริงๆก็เก็บตังค์นิดหน่อย โอเคก็มีอะไรก็ยินดีปรึกษาได้ให้คำแนะนำได้นะครับ
อืมขอบคุณตบมือครับอ่าขอเชิญน้องปอครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะปอนะคะอ่าปอชนิชาจิรกุลธนาค่ะตอนนี้นะคะมาเป็นนักวางแผนการเงินค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วยค่ะหลักๆแล้วอ่ะของปอก็คือจะไปวางแผนในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการเงินความเสี่ยงค่ะว่าเจ้าของกิจการนักธุรกิจหรือแม้กระทั่งอาชีพต่างๆมีการวางแผนยังไงเพื่อให้เขาเนี่ยไม่เจอเหตุการณ์เดียวกับที่ปอเคยเป็นมาค่ะ
ครับปอเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเมื่อกี้
อ่าเป็นนักวางแผนการเงินค่ะ
ย้ำ วางแผนการเงินนะครับและมีอีกอาชีพหนึ่งที่คุณมี
ใช่ อ่า
อ่านิดนึงครับ
เปิดสักลายมือค่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าตัวนั้นก็ทำด้วยแต่ว่าตอนนี้ปอก็เน้นในเรื่องของการทำประกันเนาะเป็นการวางแผนเพราะว่าปอเคยเกิดเหตุการณ์กับตัวเองในช่วงที่เราเนี่ยไม่มีประกันอ่ะในช่วงนั้นเนาะพอเกิดเหตุการณ์กับตัวเองเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างที่อยากจะมาเป็นประโยชน์ ให้กับคนที่ยังไม่มีประกันนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยไม่เจอเหตุการณ์เดียวกับเราที่เราเคยเป็น
เพราะฉะนั้นแล้วการดูลายมือ
ก็เลย
คุณปอจะดูลายมือ อ้าวคนเนี้ยสามารถที่จะทำประกันกับเราได้ อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ การดูลายมือก็คือว่าอ่ะ
อ่า
ลายมือเนี่ย
อ่า
ของคนเราค่ะสามารถบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้มีลักษณะแบบไหนแต่ว่าเราก็อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงด้วยเนาะเราดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะเพื่อให้เขาเนี่ย
อ่า
เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยต้องเชื่อเราทั้งหมดแต่ว่าเป็นแนวทางว่าเออเราควรระมัดระวังเรื่องอะไรแล้วควรใช้ชีวิตยังไงให้มีสติมากขึ้นค่ะ
อ่า ครับ โอเคครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่อเก่งนะครับเป็นที่ปรึกษาการเงินและก็ประกันชีวิตนะครับวางแผนพวกประกันมรดกประกันสุขภาพแล้วก็ประกันควบการลงทุนครับ
คุณอยู่ในส่วน
เอ่อตัวแทนประกันครับ
ตัวแทนประกัน และตอนนี้เป็นไงบ้างครับในบรรยากาศของการในธุรกิจณตอนนี้เศรษฐกิจตอนนี้การประกันเยอะไหมครับ
ใช่ครับ เศรษฐกิจตอนนี้ก็ถือว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วครับแต่ก็ประกันก็ถือว่าโฟไปได้เรื่อยๆใช่ครับ
โตไปเรื่อยๆนะฮะ
สวัสดีครับผมพงศกรนะครับชื่อเล่นชื่อพงศ์นะครับ
ครับ
บริษัท เอ บี บี พัท จำหน่ายอุปกรณ์โซล่าและติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับผม
จำหน่ายแผงโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ
อืม
หลักๆของเรากลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นงานบ้านงานพาณิชย์งานอุตสาหกรรมแล้วก็บริษัทเรารับลงทุนด้าน private พี พี เอ
ครับผม
โดยลูกค้าที่ไม่ต้องลงทุนด้านเรื่องเงินเลยนะครับนะครับ
อืม
คือด้านพลังงานเป็นหลักนะครับ Energy for Tomorrow นะครับคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ
ครับ พี่พงษ์อยู่ในส่วน
อ่าผมเป็น director นะครับของบริษัทนะครับ
ครับผมนะฮะ
ก็ดูแลงานขายดูแลฝ่ายการตลาดดูแลก็ด้านช่างด้านวิศวกรรมด้วยครับ
อืมพี่เข้าทั้งเข้าเนื้องานเองไหม
อ่าถ้าเป็น concept design แผนใหญ่ๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่เป็นดู System Design commit พร้อมกับ Engineering ของเรา
ครับ
แล้วก็ให้ฝ่ายขายเก็บรายละเอียดมาด้วยแล้วก็มา meeting กันนะครับ
อ่าตอนนี้ลูกค้าเยอะไหมครับ
ลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาที่รับติดตั้งโซลาร์เซลล์ในเมืองไทย
อ่า
ก็คือซื้อแผงซื้อ mounting ซื้ออินเวอร์เตอร์ซื้อแบตเตอรี่จากเราเนื่องจากเราเป็นตัวแทนขายนะครับ
อ่าฮะ
Looking for ผู้รับเหมาที่ติดรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ในประเทศไทย
ขอบคุณมากครับตบมือครับ
ครับ
ลดไปฮะ อ่ะต่อไปเฮียปิงครับ
โอเคสวัสดีครับผมเฮียปีนะครับอลูมิเนียมกระจกครับประตูหน้าต่างอลูมิเนียมกระจกนะครับประสบการณ์ สี่สิบสอง ปีครับ
ครับผม
กรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ไรโปรเกรสครับอดีตรองนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการอลูมิเนียมและกระจกไทยอยู่สองสมัย
ครับ
นะครับผลงานเด่นๆที่สำคัญครับสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับสถานีกลางบางซื่อและล่าสุดเพิ่งปิดงานคอนโดมิเนียมของ Regent Home บางนา สามสิบสอง ชั้นครับ
ครับผมผมอยากจะบอกว่าผมรู้ส่วนตัวของเฮียปิงนิดนึงเกี่ยวกับการเล่นกีฬา นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเฮียปิงสามารถไปทั่วประเทศเลยกับกระจกอลูมิเนียมหรือเปล่าครับ
ทั่วประเทศได้ครับ
นี่ไงเพราะว่าความแข็งแรงนะฮะความเป็นของเฮียปิงเนี่ยเขาเล่นบาสนะเขาเล่นบาสแล้วนี่ก่อนจะมางาน meeting นี้ก็เล่นบาสมาก่อนแล้วด้วย
ไปซ้อมบ้านมาตอนเช้าตอน เก้าโมงถึง
เนี่ย
สิบเอ็ดโมง
เนี่ยครับทีนี้เฮียปิงอยากจะ looking for
ตอนนี้ผมกำลังมองหา Developer ครับ แล้วก็สถาปนิกครับ
ครับผม
สองอย่างนี้ครับ
อ่าครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ต่อไปกำนันเฮ้ยใช่ อ่าท่าน
อ่าสวัสดีครับผมหนึ่งครับเอ่อมารัตแซลีอยู่บริษัทยูซันการ์ดก็จะเป็นบริษัทเอ่อผลิตกระจกและอลูมิเนียม
ครับผม ครับผม
บริษัทแม่จะอยู่ประเทศจีนครับ กลุ่มลูกค้าที่เขาอยากได้คือก็จะเป็นพวกสถาปนิก เอ่อแล้วก็บริษัทพวกผู้รับเหมาก่อสร้างแบบพวกหมู่บ้านโครงการใหญ่ๆอะครับแล้วพวกตึกอาคารสูงๆครับเน้นเน้นเป็นอย่างนี้เลย
อ่าตอนนี้คุณคุณหนึ่งอยู่ในส่วนอะไรครับ
เออไปขายครับไปขายใช่เข้ามาดูไปขาย
อยู่ฝ่ายขาย นะครับตอนนี้ลูกค้าเยอะพอสมควรไหมครับ
เออตอนนี้กำลังหาแล้วก็ได้พันธมิตรเป็นเฮียปิง
ได้แล้วด้วย
ใช่ครับคน
แล้วมางานนี้ก็ได้ meeting จากเฮียปิงไปอีกแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่
อ่าและที่ต้องการ
เออ
looking for ครับ
อ่ารุ่นก็ก็คือสถาปนิกเนี่ยแหละครับ
สถาปนิกเลยตรงๆเลย
ใช่แล้วก็บริษัทรับเหมาก่อสร้างใหญ่ๆเลย
อ่า
เพราะเราผลิตกระจกเองและอลูมิเนียมเองไงครับ
ครับ
จากที่ประเทศจีนเลยโรงงานเองเลย
สามารถดิวกับเฮียปิงได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่า add ไลน์เลยครับ
<laughs> มีแล้วมีแล้วครับ
มีแล้ว
ทำทำกลุ่มแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับคุณหนึ่งครับ
ครับผม
ต่อไปครับ อาจารย์หน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หน่อยนะคะ ดี ไอ เอส ซี Certified Trainer นะคะ and Consultant อายกครับนิดนึงค่ะครับค่ะครับอ่า
มีพ็อปด้วย
นะคะ อ่าก็ เป็นเอ่อวิทยากรนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาค่ะ สอนให้คนอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นสอนให้อะไรนะคะ อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นค่ะ เราช่วยให้เจ้าของธุรกิจนะคะแล้วก็ผู้นำค่ะแล้วก็องค์กรนะคะเอ่อเข้าใจคนในทีมค่ะ แล้วก็พัฒนาการสื่อสารนะคะ แล้วก็สร้างทีมเวิร์คค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอย่างฝ่ายขายก็จะสามารถปิดการขายหรือว่าสื่อสารกับลูกค้าได้ตรงจริตค่ะ แล้วก็เอ่อ มีหนังสือเป็นของตัวเองนะคะ ก็มีจำหน่ายที่ได้ที่ ซี เอ็ด แล้วก็ บี ทู เอส นะคะ ก็จะเปิดตัวหนังสือค่ะที่งานหนังสือแห่งชาตินะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ ก็ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ แวะเวียนร้านหนังสือนะคะ หรือว่ามีไปที่งานหนังสือแห่งชาติก็สามารถแวะดูหนังสือของหน่อยได้นะคะค่ะ ก็ looking for นะคะ ก็เจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะฝ่ายขายค่ะที่ต้องการแบบว่าไปพบเจอลูกค้าแล้วต้องการปิดการขายได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็องค์กรค่ะ เอช อาร์ หรือว่าเอ่อเข้าองค์กรที่ต้องการในเรื่องของทีมเวิร์กแล้วก็ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ
นะครับท่านต่อไปนะครับ อาจารย์ต้นครับ
สวัสดีครับ ผมต้นมงคลร่ำรวยครับ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าพร้อมที่จะช่วยให้คุณร่ำรวยด้วยเบอร์มงคลครับ ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีครับ เนื่องจากวิชาที่ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนตั้งแต่อายุ สิบสาม นะครับ แล้วก็เรียนมาทั้งหมดเนี่ย สี่แขนง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งของของโบราณที่มีตำราชื่อว่าโอเลโกลัมนะครับ หรือ เอ่อ Numerology of Greek ที่เป็นศาสตร์กรีกโบราณ เลขศาสตร์จีน และสุดท้ายก็คือเอ่อเลขศาสตร์พรหมยานนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ เอ่อที่เรียนมาเนี่ยก็มีผลงานมากมายครับนะฮะก็ได้เปลี่ยนเบอร์ให้นักธุรกิจ จำนวนมากนะครับ
เดี๋ยวช่วยมาเปลี่ยนให้ผมทุกคนเลยนะครับ
ยินดีครับเอ่อ looking for ก็เจ้าของกิจการเนาะ
คือนักธุรกิจ
ใช่ครับเอ่อที่รู้สึกว่าปัญหามีปัญหาชีวิตทำอะไรติดขัดสื่อสารแล้ว
โดยตรง
เอ่อคนไม่เข้าใจนะครับ ถ้าต้องการให้ชีวิตราบรื่นนะครับ แบบง่ายๆนะครับก็ปรึกษาผมได้นะครับ
ครับผม โอเคครับตบมือครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปครับเดี๋ยวก่อนฮะผมอยากให้ทุกคนนะมาพลิกกับตรงนี้นิดนึง เขานวดหน้า แล้วนวดแบบไหนนวดอย่างไรมีสอนด้วยไปฟัง
สวัสดีค่ะ น้องหลีอนิชาพีรวรามหัตนะคะทำเกี่ยวกับนวดหน้ายกกระชับ เพื่อความ ลดรอยเหี่ยวย่นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือมีประสบการณ์ประมาณ สามถึงสี่ ปี แล้วก็เข้าการแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียชิงแชมป์อันดับหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็คือรับสอนด้วย แล้วก็ลูกศิษย์ที่สอนไปก็เพิ่งจะแข่งขันไปได้ชนะอันดับสามค่ะแล้วเราก็มาเน้นพวก นวดไมเกรนนวดศีรษะสำหรับคนที่ไม่ชอบศัลยกรรมไม่กลัวเข็มกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถนวดเพื่อให้หน้าเราตึงได้นะ
อ่าโอเคแล้วตอนนี้เรา looking for อะไรครับ
ก็คือมีแผนอยากเปิดเป็นร้านร้านแบบหน้าของตัวเองแล้วก็มันทำได้ทุกเพศทุกวัย
ครับผม
ทุกอย่างใช่
อือหือ มันมีมุกหนึ่งที่หม่ำเขาชอบเล่นเขานวดเท้าแล้วนวดหน้า <laughs> อันนี้เรื่องจริงไหมมีไหม
ไม่ได้ค่ะต้องล้างมือก่อน
ต้องล้างมือก่อนนะโอเคตบมือให้คุณหลีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าครับอ่าท่านต่อไปเลยครับ
เอ่อพี่กล้วยนะคะพี่กล้วยถาปณีก็ก็พี่กล้วยก็เป็นที่ปรึกษาการเงินของบริษัท เอ ไอ เอค่ะ
อ่าครับผม
รับเปิดพอร์ตหุ้นด้วยให้ความรู้
นี่ อ่า
ด้านการเงินเป็นระบบเลยนะคะแล้วก็เอ่อขายพวกอสังหาแล้วก็ดูธุรกิจพวกเอ่อโรงแรมด้วยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
อ่าก็ตอนนี้ looking for คือหาคนที่จะมาซื้อที่ดิน
อ้าว เหรอ
ค่ะเพราะว่ามีที่อ่าที่บ้านเช่ามีอสังหา
อ๋อ สังหาสังงาน อ่าครับผม
แล้วก็คอนโดค่ะที่อ่าอ่าหาคนมาแบบซื้อหรือหาคนมาขออ่าแนะนำคนมาเช่าอะไรก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ให้คอมมิชชั่นด้วยอะไรประมาณ
ตอนนี้มีมีมีตัวอย่างที่ไหนบ้างครับที่
เอ่อก็หลักๆก็จะมีอยู่ที่เอ่อบ้านโป่งราชบุรีมีอาคารพาณิชย์ให้เช่าแล้วก็มีที่ดินริมน้ำนะคะแล้วก็เอ่อคอนโดก็แถวกรุงเทพค่ะ
บ้านโป่ง ครับ อ่าตอนนี้อยากเสนอสักที่ไหมเอาให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงอีกที่หนึ่งตรงไหนที่ต้องการอยากให้มาซื้อเลย
มาซื้อเลยก็ที่ปากแรดบ้านโป่งราชบุรีนะคะอ่าเป็นที่ดินริมน้ำค่ะริมน้ำที่ไปสะพานริเวอร์แควที่ไปกาญจนบุรีนะคะ
อ่า ครับ อืม ครับผมขอบคุณมากครับ
อืมค่ะค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยถ้าคนที่จะซื้อที่นะฮะท่านผู้ชมต้องไปดูฮวงจุ้ยและการดูฮวงจุ้ยไม่ใช่ใคร รับฟังกับอาจารย์เผือกตาทิพย์ครับ
ผมอาจารย์เผือกตาทิพย์นะครับหรือผมเรียกที่นี่เรียกผมว่าอาจารย์บอสก็ได้นะครับ ผมเป็นโหราจารย์รับตรวจดวงชะตารับปรับฮวงจุ้ยบริษัทนะครับ แล้วก็ปรับฮวงจุ้ยบ้านด้วยนะครับแต่งานหลักๆผมจริงๆคือการปรับฮวงจุ้ยบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาโหราศาสตร์ธุรกิจนะครับ ปรับบริษัทยังไงให้เขาเจริญรุ่งเรืองด้วยโหราศาสตร์ทำยังไงให้คุณร่ำรวยขึ้นเร็วขึ้น
ได้
มาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับบริษัทจัดการระบบให้แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นและจะรวยขึ้นครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เผือกครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิดนึง looking for
Looking for ก็เจ้าของธุรกิจหรือใครก็ตามนะครับที่อยากจะเจริญเติบโตอยากจะร่ำรวยในอาชีพของตัวเอง ในอาชีพของตัวเองนะครับมาคุยกับผมเดี๋ยวผมหาวิธีที่จะทำให้คุณร่ำรวย มาคุยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับและนี่คือรายละเอียดเพื่อนๆมิตรภาพนะฮะสร้างความเป็นนักธุรกิจของตัวเองและเปิดตัวตนของตัวเองนะฮะวันนี้ผมก็ดีใจครับที่ทุกคนมาเปิดมิตรภาพที่ดีต่อกันวันนี้นะครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับหรือธนบอมโชควระเตชะทรัพย์นะครับ ซี อี โอ ธนบอมคอนทัชชั่นกรุ๊ปจำกัดนะครับรับฉีดโฟมทำแพลอยน้ำทำทุ่นลอยน้ำนะฮะแล้วก็พ่นหลังคากันความร้อนนะฮะรวมไปถึงนะฉีดโฟมนะเรือยางเรือคันยักษ์แล้วก็ใต้ถุนบ้านโฟมที่แบบว่าเอ้บ้านใครที่มีร่องๆเนี่ยเราก็ฉีดใต้ถุนบ้านได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อผมได้ง่ายเลยพิมพ์ว่าบอมจ๊กมกหรือว่าแพลอยน้ำผมติดเว็บที่หนึ่งหน้า Google ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไปดูได้เลยแล้วก็การยัดถังฉีดโฟมผมนะครับ ทำแพลอยน้ำ ตอนนี้วิวทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านวิวนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญและการ meeting ครั้งนี้ผมจะมีการแบ่งปันเกี่ยวกับโซเชียลครับ Facebook YouTube TikTok Instagram Lemon X นะรวมถึง Reddit รู้ไหมฮะ Reddit นี่ก็เกี่ยวกับพวก ธุรกิจต่างๆอันนี้ง่ายเลยครับเอาเป็นว่าขอ Facebook ก่อน Facebook เนี่ยคุณสามารถทำอะไรกับมันได้ คุณจะต้องรู้นิสัยเขาก่อน Facebook คุณต้องล้วงลึกถึงรายละเอียด ข้อความเนื้อหาคุณสามารถทำคลิปเนื้อหากับมันได้ใน Facebook อันนี้ง่ายๆเลยนะฮะสอง YouTube คุณจะต้องทำการนะครับ ทำเรื่องราว เป็นเรื่องราว สิบถึงสิบห้า สิบถึงสิบห้า นาทีจะเป็นอะไรที่ดีมากๆและนี่คือเบื้องหลังของมันและการแฮชแท็กอันนี้สำคัญอีกใครอยากจะรู้เดี๋ยวผมจะบอกให้คุณรู้ไหมว่าจริตของ TikTok หรือนิสัยของ TikTok เขาชอบความบันเทิงชอบความตลกความเป็นมุก ใครที่มีมุกใครมีตลกลง TikTok คุณจะมีไวรัล และการลงอย่าไปลงทฤษฎี การลงทฤษฎี TikTok ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจคุณต้องไปลง Facebook กับ YouTube ส่วน Instagram คุณต้องลงความสวยงามความเป็นไฮโซ อ่าความเป็นไฮโซความสวยงามความเป็นดารา อินสตาแกรมจะอยู่เยอะมากนะครับใครที่สนใจไปลงแบบความสวยงามเนี้ยคุณถ่ายไปเลย อินสตาแกรมเขาสนใจอยากดูมาก LinkedIn เกี่ยวกับธุรกิจธุรกิจอาจารย์ทำอะไรอาจารย์ลงใน LinkedIn เป็นธุรกิจหมอ เป็นธุรกิจประกันเป็นธุรกิจของอ่าอ่านวดหน้า ลง LinkedIn มันจะเกี่ยวกับธุรกิจโดยตรงนักธุรกิจต้องมี LinkedIn โปรแกรมนี้จะบอกถึงธุรกิจและก็บอกถึงประวัติของตัวเองอย่างมากๆนะครับ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยเพราะว่าสมัครไว้นานแต่ว่า
รีบเข้าไปครับ
ใช้ทำอะไร
มันเป็นนักธุรกิจโดยตรงครับพวกเราสมควรครับ
อ๋อฟังเลยค่ะ
อ่า โอเคนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ผมก็มีงานแบ่งปันครั้งนี้นะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้รับทราบเกี่ยวกับการทำโซเชียลจงสม่ำเสมอครับถ้าคุณไม่สม่ำเสมอชีวิตคุณก็จะหมดและอยู่ที่เดิมสโลแกนอยู่ว่าถ้าเข้าโซเชียลแล้วอย่าหยุดโซเชียลถ้าคุณหยุดโซเชียลโซเชียลจะหยุดคุณ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อคุณเข้าโซเชียล จงอย่าหยุดโซเชียล ถ้าคุณหยุดโซเชียล โซเชียลจะหยุดคุณ